ห่วยกูไปนำเฮือนได้เทมึงก็หับก็หับแม่ ลึกก็ได้ดิลูกนี่กะ
<laughs> โทรถึงเธอยังบ่ฮับอยู่กูไปนำบ่เพื่อนได้ติ
ห่วย
โอ้ชูนนี่ได้นี่
คนผู้จักบ่เฮือนนี่
จักอยู่บ่เลย
เออ
จักละเคยไปอยู่
เราเฮ็ดเฮือนใหม่บ่จื้อเด้
ว่าโหดแท้ไม่โจรนี่บ่ ไปนำอยู่เพื่อนได้ผัว
เพิ่นรับปากแม่จอนสิเอาหยังน้อมาฝากแม่จอนคือว่าฮ้อนทนแท้มื้อนี้
โพดโพแล้วติ
ช่วยหาชาวแก้วก็เด้อ
สาวแก้วใส่น่ะ
แก้ววันนา
อืม
สาวแก้วบ้านนา
อืม
โอเคบ้านเฮา
โอ้ เออ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าเพื่อนพี่น้องเอ้ย กับพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็ อยู่เฮือนแม่จอนเนาะกับว่านี่บ่ได้มาหาเพิ่นเนาะมื้อนี้มานี่นะเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นเนาะกลุ่มโทรศัพท์อยู่พี่น้องเพิ่นว่าสิโทรหาลูกชายเพิ่นเนาะลงไปเบิ่งไปซบน้ำกันเลยเนาะเพิ่นพี่น้อง ตา
เปิดลำโพงเด้อแม่จอนเด้อ
แต่ก็ สบายดีเด้อแม่จอนเด้อ
สวัสดี
โทรหาลูกชายเพิ่นได้นี่
สบายดีแม่จอน
สบายดี
โอ้โทรหาไผอะนะ
หาว่าเท่
อ๋อโทรหาเบาเท่ ตั้งแต่เพิ่นมาเพิ่น
มันไปใส่วะมันกูบ่หัก
ตั้งแต่เพิ่นมาเพิ่นบ่เคยโทรหาบ่
โดย นอนบ่นี่บ่
เรา เรา เห็นเพิ่นลง story ฮ้องเพลงเพิ่นยังบ่เซายาฮ้องบ่เนาะ
โอ้ย
มีเรื่องสิเว้านำเพิ่นแม่นบ่
เอาคนนั้นคนนั้นที่มาว่ะคนหาอาบับแต่งเครื่องว่ะ
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นบอกเจ้าว่าสิมามื้อนี้บ่
อืม แล้วบาทนี่
โทรใหม่เบิ่งเทื่อเพิ่นรับบ่ทัน โอ้โทรศัพท์งามเนาะโทรศัพท์แม่จอน เคสก็สีงามงาม
แม่นบ่ว่าโทรหาลูกชายจะว่ากดเอิ้นว่าโทรผิดไปจัก
โอ้
อืม
เบิ่งคักดูค่ะ จื้ออยู่บ่เฟซลูกชายน่ะ
อ้าตั้งหน้าตั้งตากดอีหลีเด้เพิ่น
นี่คนร้องเพลง ส่งมาให้
อืม
อืม
เบิ่งหั่นย่อขึ้นอีกเออ ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย
เออเราเปิดเราปกตินี่เบาเท่นี่เราสิมักปิดเสียงในแม่จอนเลย เราเปิดเน็ตแต่ว่าเราปิดเสียง ลองโทรใหม่เบิ่ง ป้าถูน้องจ้อยเฮาก็เอาฟืนขึ้นก่อไฟ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เฮ็ดกินหยังน้อน้องจอย
เฮ็ดกินหยังน้องจ้อย โอ้ต้มกบบักหล่า ไปไสน้อบ่าวเท่นี่คือบ่รับสาย
ห่วยกูไปนำเฮือนนะเทมึงหับก็หับแม่ ลึกก็ได้ดิลูกนี่กะ
โทษถึงเธอยังบ่หับอยู่กูมานำบ่เฮือนได้ติ
ห่วย
โอ้ชูนได้นี่
คนผู้จักว่าเฮือนนี่
จักอยู่บ่เลย
เออ
จักละเคยไปอยู่
เราเฮ็ดเฮือนใหม่บ่จื้อเด้
บ่โหดแท้ไม่โจรนี่บ่ กูนำอยู่เฮือนได้ผัว
เพิ่นรับปากแม่จอนสิเอาหยังน้อมาฝากแม่จอนคือว่าฮ้อนรนแท้มื้อนี้
โพดโพแล้วติ
ช่วยหาชาวแก้วก็เด้อ
สาวแก้วใส่น่ะ
แก้ววันนา
อืม
สาวแก้วบ้านนา
อืม
โอเคบ้านเฮา
โอ้จะโทรหาเพิ่นเฮ็ดหยังแม่จอนน่ะ
สุบริ
อืม
ติดติดติดแล้ว
หลายสิตกใจเลยเนาะแม่ยังแม่จอนโทรมายังวะนะ
แม่น
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ย
เฮ็ดหยังกินข้าวแล้วบ่เอื้อย
เป็นจังไรเนาะ ฮะ
กินข้าวแล้วบ่
กำลังกินมาเลย
เฮ็ดกินหยัง
กินเพ้อ
กินเพอโอ้ยมากินดีกว่าเนาะสดผมฮ้อนแล้ว
อ่าโธ่
มากินแม่มากินแม่อยู่เฮือนเนี่ย
อยู่เฮือนบ่
เอออยู่เฮือนมันนี่มาแล้ว
โอ้ยกินกินกินเผื่อแน่กินได้หลายแล้ว
<laughs> ถ่ายคลิปเด้อสบายดีเด้อสาวแก้วเด้อ
มาแล้วมากินอยู่เฮือนนี่มาลิ้นน้ำแน่
มาเล่นบ่มีรถมาเอามาเอาแม่นนี่
ย่างเอา
เอ้าอยากเอามึงไก่ตี
เอ้า
เอา
แต่เฮือนเพิ่นนี่เฮ็ดได้ แต่ไปซื้อรถจักรคันนี่ก็ได้บ่รถจักรคันเด้อ
ห้วยกะห้วยให้อ้ายตีมาเอานี่จะมาเล่นน้ำนี่
นั่นมาแล้วเว้า
อ้ายย่างยังบ่ได้
อย่างยังมาได้บ่น้ำไม่ใครบ่แข่งขานี่
เออถามข่าวเพิ่นแน่
ไปไกลบ่ได้อยู่
ยังไปไกลบ่ได้ย่างได้อยู่น้ำเพื่อนนี่
ยังบ่ได้ตี แต่กินลายเด้อเนาะเป็นประวัติได้กินเผือนี่
อ๋อเกี่ยวกันยังแม่จอน
กินเพิ่นเป็นเบาหวานบัดนี้
ย่างมาแล้วบัดเมื่อสิเมื่อส่งดอก
ว้าย่างก็บ่จักเฮือนเลยเนาะ
อ้าวบ่จ้างได้มาแล้วบัดบันโคกอ่ะ
อ้าเสียงน่ะกินเพิ่นบ่เสียงกบเก็บกบเก็บอยู่
บ้านใกล้วัดบ้านใกล้บ้าน
กินเผือพุ่มฮ้อน
กินข้าวแล้วบ่
จิวเจ้า ย่างหากระต้มน้ำไม้แกง
โอ้ยอยากเด้แกงหน่อไม้เนาะ มันยังแซ่บแล้ว
เอาจากอามาตี
อามากินเด้อ
เนย <laughs> ไม่เห็นอ้ายบ่หัวนี่
แล้วว่าจะกินแกงหน่อไม้สิมื้ออันแม่จอนได้ป่ะ
<laughs> มาไม่อ้าย
เอาเราไปบ่ได้
ว่ายไปบ่ได้ก็คุยกับอ้ายตีจักหน้อยหนึ่งนี่
จะคุยกับอ้ายบ่
ว่าย
โอ้ เพิ่นเพิ่นหน้าบ่เข้าห้องน้ำ
ว่ายแหละเข้าห้องน้ำไปแล้วเวลาคุยกับเข้าห้องน้ำบาดนี้บ่ได้ได้อ้ายหานี่
อ่ามาเว้ากับน้องโจรแหน่
มันสิอดได้บ่
หัวให้เมียตีขี่แทน
เจ้าคือบ่บอกได้ว่ะ เออ เวลาปวดมันได้เป็นช่วงว่าอ้าวข่อยอดได้อยู่หรอกว่าเนาะ
<laughs> ว้ายกูกินทอดกูบ่โทรหาจ้ะไม่ได้คอยโทรหา
ของเจ้า อืมไปทางเข้าไปมาฮัก
อ๋อข่อยหมูข่อยบ่มีเน็ตเด้ข่อยหาก็มาเติมเน็ต
เนี่ยว่าจะมาเบื่อหา เราบ่โทรคนมาฮัก
อ้าว แนวข่อยเปิดเน็ตเด้
เออ
แนวแนวแนวมาเทมาหาอยู่ว่าเห็นน้ำชาแก้วเชลเห็นชาแก้วมาแล้วบอกเด้อว่าข่อยเปิดเน็ตว่าข่อยหาก็ไปเติมเช้านี่ จะเป็นชิโน่ผู้
เราโทรหาลูกชายเราบ่ฮับ
ไปมาเห็นน้ำมาเลย
โทรหาสาวแก้วบัดนี้
เออ โทรหาแล้วคิดฮอดสิหรอ
โทร โทรหาเบิดทุกคนแล้วว่ะ
โอ้ยโทรหาคิดฮอดเลยเนาะ
แม่นคิดฮอดกันก็โทรหากัน
คิดฮอดก็โทรหากันนะเอ้ยเนาะ
โอ้ยคิดฮอดก็โทรหากันมีหยังก็โทรมาดิน้ำกัน
โดย โดย เวลากินฮอดก็โทรหากันแล้ววะ จุกโชโทรบ่ได้บ่เอ้ยน่ะวางได้นี่ไหน
โดย เอ้า ก็โทรได้แหล้วสิเป็นหยังคิดฮอดคิดถึง
ว้าวกินฮอดกินถึงก็โทรหากันกะกินฮอดกันก็โทรหากันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
เออคันบ่คิดฮอดก็บ่โทรแล้ว อืม แฟนกันคือเก่า
ให้กินเผื่อเด้อกินเผื่อแต่กินเผื่อแน่
เออเจ้ากินแกงหน่อไม้เพื่อข่อยในเด้อ
เลย
บ่ย่านตุ้ยว่าผู้นั้นกินเพื่อผู้นี้กินเพื่อ
เออบ่บ่ตันตุ้ยบ่ว่ะ
บ่บ่ย่านตุ้ยย่านแต่จ้อยเดียว
เจ้ากินเพื่อข่อยข่อยกินเพื่อเจ้านะ
เลย
ตุ้ยเด้อค่ะ
ตุ้ยน่ะบ่ย่านย่านแต่จ้อยอย่างเดียว
อืม
จะจะจอยบ่จะกินได้หลายฉาเพอน่ะซื้อมาจากจักเช้าชงโลด
กินเมื่อแต่ถ้วยเดียวกินบ่เบิดเลยในพายก็บ่กินน้ำ
ไก่พัวได้กินซอยกินบ่ได้บ่กะลำบ่
เออ
เพิ่งกะลำนางแน่
บ่ได้คลำดอกเออนี่เพิ่นบ่อยาก
เออแล้วบ่กินเนาะ
แม่น
แต่ข่อยบ่ช่องถ้วยก็ต้องเปิดข่อยเพอกะซื้อมาข่อยแล้วช่องถ้วยผู้
แล้วว่าอยากกินแกงหน่อไม้น้ำเจ้าแล้วว่ะ
แต่ขี้แกงไม้กับกับมาแล้วนะให้พี่ให้ให้อ้ายย่างมา
อือคันลาย่างฮอดแล้ว
ว่าแล้วก็ข้ามมาเลย
อ้าวเจ้าเคยจะข้ามฮอดสามมื้อกู
<laughs> ว่าไงกะบ่อยากให้อ้ายคานมาแล้วดิกะสิไปหาบ่ดอก <laughs> คือรถชกตีนแล้วพาเอาย่างแล้ว
นี่มันบอยจอน
ฮะ
คันข้ามไปไทยเจ้าคนได้มาหาอยู่เฮือน เจ้าก็มาดิ่นน้ำห้าก็พอมาอยู่เฮือนน่ะ
เอาอยู่เฮือนไหนข่อยนึงช้าช่างเขามาเฮ็ดเฮือนนี่
อืมสร้างก็สร้างเฮ็ดบ่แม่นเจ้าสิเฮ็ด มีหยังก็กินน้ำกันแล้วมันอยากกินหยังก็มาโลด
น่า มีปลาเด็กแจ่วปลาเด็กก็กินน้ำกัน
มีมีแจ่วพริกกินแจ่วพริกแล้วอะ
อืมเจ้าอยากกินหยังสันแม่จอนบัดนี้
เอาบ่เจ้าพี่กับมึงเป็นกระเพาะบ่
โอ้ยอยากกินส้มกินเมี่ยงก็บ่ยากมังยุ่มก็มี
แม่จอนอยากกินลาบเทาบ่
ว่าคนก็จะกินลาบเช้าไปแล้วมีว่าลาบเช้าค่ะ
โอ้ยชืดไปซ่างเท่า พี่ว่าอยากกันด้วยนะ
เอามีฮอดน้ำโอ่งน้ำหมดแล้วเทาค่ะบ่ บ่พัดบ่สี
อยากให้อื่นน่ะสิบ่ได้กินเนาะ
คักแด้แม่โจรเรา
ผมเขาได้ร้องเพลงเลยนะ
ให้ห้องเพลงนะ
เอา ฮะทางเจ้าไปแล้วร้องเพลงนะ
ห้องหมู่เบน
เขาจะมาจะใช้คือหากินข้าว
อยู่เพื่อนนี่แหละให้แต่งแก้เพิ่น
ภูมิใจเสนอ
ให้แต่งแก้บ่สุกเพิ่น
นี่แก้เพิ่นบ่
โอ้ย เฮ็ดพร้อมเดียวก็บ่เวียงแหละ
มื้อนี้ก็ มื้อนี้โทรหาว่าเท่โทรหาเท่ก็บ่ติดว่าจะพุ่นนอนมาจัก
ไปถ่ายเฮือนงามแม่โจรให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อคุยกับสาวแก้วต่อเด้อ
ไอ้เหมย
กะเพิ่นกะโทรไปหาเบาเท่เบาเท่บ่ฮับเพิ่นเพิ่นกะโทรหาแม่ บ่แม่นแม่เนาะ โทรหาสาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีโทรศัพท์เนาะเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมอยากเว้าอยากจาเนาะเพิ่นก็โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้พี่น้องเอ้ย ว้ายน้องจ้อยนี่ กินนี่คือว่าขึ้นต้มกบอยู่ต้มกบยังบ่สุกก็มาอันทาสีต่อเนาะเอาบ่พักบ่พ้น
เอ้มื้อนี้บ่นี่ครับ
สบายดีเด้อล่ะเด้อ ข้างหมอไว้ลงมาทาสีต่อ ขนาดแท้นี่ บ่ได้อยากพักผ่อนจักลี่นะ น้องจ้อยคนขยันพี่น้องเอ้ย
สีทางาน สีทาคน
<laughs> สบายดีน้องจ๋า <laughs> สีทาคนสีทนได้ เพิ่นจะให้แล้วเรียบร้อยมื้อนี้บ่เนาะเพิ่นจังฟ้าวทาพี่น้องเอ้ย
เอามาบ่นี่
เอามาเลยใน
ครบเรียบร้อยกระเบื้องก็เอามาแล้วสีก็เอามาแล้ว
สีพร้อมคนพร้อม รอแต่งานอย่างเดียวบัดนี้เนาะ คือทางในแล้วเบิดระบ่ทางในนี่
ยัง
อืม แล้วบ่มื้อนี้ บ่แล้ว ต่อน้ำไปใช้
อืมเพิ่น เพิ่นเทบันไดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ที่นี่เกือบแม่นคอยเหยียบขึ้นไหม
ลองบันไดใหม่บ่ ว่าสิซักลายอันว่าสิลงลายให้เนาะ อยากได้บ่อยากได้บ่ลาย บันไดใหม่ เพิ่นทาสีห้องพื้นก่อนเนาะ
เพื่อนก็คือกันกับคนเนาะต้องได้ลง ต้องในห้องพื้นอีก คือกันกับคนแปลกหน้าพี่น้องเอ้ยต้องในห้องพื้น เข้าเบิ่งทางในก่อน
เบิ่งทางในแม่จอนกันเนาะเพราะว่าก็บ่ได้มา
อืม
บ่จ้าเทื่อทุกคนมาแต่ละเทื่อก็มาหาแต่แม่จอนเพิ่น
พร้อมเบิดเรียบร้อยบัดนี้ เครื่องครบ
แต่ว่าเครื่องนี่มันก็ยังหลายอยู่เนาะมันก็เลยแบบนี้มันบ่เป็นระบบระเบียบปานใดเพราะว่า ยังบ่แล้วหลายอย่างพู้นแหละ แล้วทุกอย่างที่แบบ จับนี่ทุกอย่างเนาะเพราะว่า เรียกว่า
ถูขึ้นแล้วก็ถูลงเนาะน้องจ้อย ทางช่างแก้วเพิ่นว่าทาสีก่อนจังปู กะโลเนาะถ้าว่าปูกะโลแล้วบัดทาสีขี้คร้านถูเพิ่นว่า <laughs> เห็นความเพิ่นเลยเนาะ อ่าลมช่วยมาเย็นขนาดพี่น้องเลย ใบขาวกะปิว แผะๆอยู่พุ่นเนาะ มาตั้งแต่เพิ่นหว่านก้าจนเข้าออก สว่างไปหาแม่จอนก็ได้ อ้าวมาแช่เสือแช่ผ้าไว้นี่บ่มีกระมังบ่ แช่ใส่คุเพิ่นก็ได้ เพิ่นสิซักผ้าซักแพรพี่น้อง <laughs> สงสัยสีถือกันว่าเสื้อผ้าเพิ่นเพิ่นแช่ไว้ คุหันเนาะ เวะไปเวียนมากับมาหาแม่จอนนี่คือเก่า อย่างนี้เบิ่งอย่างนี้บัดนี้ คุยยาได้บ่กับสาวแก้วนะ
จ้าแล้ว
เออเพิ่นว่าจังได สิมาเอาอยู่บ่
ว่านะ
บ่ม่วนฉันบ่จังโทรหาผู้นั้นผู้นี้นะ
มันบ่ม่วน
เออคันว่าโทรหาเพิ่นเว้านำได้ม่วน
โดย
อ่า ปกติเพิ่นได้เนาะ
โดย
มีโทรศัพท์เพิ่นก็อยากโทรแหละ
โดย
ยังสิโทรหาอยู่บ่ลูกชายนะ
บ่โทรหาบ่ติด
อืมปกติได้ยาบัดนี้
โดย
วานนี้เพิ่นมาบ่
วานนี่คุณมาวานนี่
อืมมื้อนี้ยังบ่เห็นมาเนาะ
โดย ชื่อนมกาแฟ
เออไว้ได้ของฝากมาจากฝั่งไทยเห็นไหม
โดยบ่ได้หยังใด
อ่าเพิ่นเฝ้าติ
มาแต่โตคุณพามา
อ่า ผู้น้อยทางน้องจอยน้องจาก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างบวงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน จนสิข้าวบ่ายสอง
โดย
เพิ่นก็กินข้าวแซ่บแล้วแบบนี้ คำบักใหญ่บักใหญ่เนาะแม่จอนเนาะ
โดย
บ่กินตอนเที่ยงหรือบัดบ่อยากปานใด
จอดเนาะหัวบาเฟ่น้องชาย
ตอนบ่ายบัดใครแหน่อันบ่ายโมงสองโมงห่วย
ใจกัน เพิ่นก็ยังบ่ได้มา
กินข้าวหวานนำรวมแล้ว
หา
ว่านี่เพิ่นซื้อขนม
อืม อืม
ขนมซองทงกาแฟซองหนึ่ง
เพิ่นมาบ่วาน มาจอด มาบ่วาน
มา โทรไปที่นี่นะเพิ่นหากำลังเอามาแต่งเครื่อง
เพิ่นฮับเลย
บอกผมคอยโทรไปมึงก็ไปหาแล้วแม่แล้ว
อ่า
ว่างในโทรศัพท์กับสาวแก้วนะ
วางแล้ว
เออแต่ละมื้อก็แบบนี้บ่แม่จอน
ไผนะ เพิ่นให้เบิ่ง
เป็นเกม
อืมเพิ่นเข้าเบิ่ง TikTok
ติ๊กต็อก
โทรหาลูกชายก็ยังบ่รับเลยบ่
โดย
อืม เป็นจั่งใดสาวแก้วผัวเราน่ะอาการไข้แน่แหละ
ใครแน่แล้ว
โอ้ ไข้แน่เนาะ
โดย
ใกล้สิดีสิเซาแล้ว
เพราะว่าใครแน่แล้วหัว
เราก็โดนได้ละเป็นเนาะสิเข้าเดือนแล้วบ่
โดย
เราเป็นหยังแม่จอนรู้บ่
คนตกเตียง
เตียงหรือเถียง
เทียบ
เถียง
โดย
ป๊าดโธ่
ตกสูงดีเนาะ
เถียงเนาะแต่คันว่าส่ำนี้ก็ไผยันสูงกว่านี้เนาะ
<laughs>
ลงแบบบ่เป็นทานลงแบบนั่งแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะก็ซับ
ระวังตกเถียงเด้อน้องถั่วทองเด้อเจ้ากะ
ก็ปานว่าทิ่มกระเป๋าเข้าเนาะอุ๊ยลงเนาะทุกคน เราแบบบ่ได้ระวังตัว ไผซะเบิ่งหม้อหน่อไม้นะแม่จอน
เอาข้างป้าแหละ
ตามแล้วขะเบือยานางนะ
ข้างแล้ว
ขะเบือยานางอะมีแล้ว
แม่เพิ่นมาเข้าคอยนาง
เอาไปขอยานาง
โดย
ไผแกงแต่ละเทื่อน่ะ
ใครแม่ได้แกง
เจ้าแกงน่ะแซ่บอยู่บ่
เอาแกงไปแซ่บมาแล้วละติ
โอ้คันว่าเวลาเจ้าแกงนะแม่ติ
<laughs>
ตีจางบ่คือตีเค็ม
โดย สีเข้ม
อืม
คันว่าเจ้าแกงนี่มีแต่คนติบ่
โดย
คันว่าแม่แม่แกงเนี่ยมีแต่คนว่าแซ่บ
โดย
อืมอันนี้ต้มไว้ถ่าแม่เฒ่ามา
โดย
ต้มไว้ถ่ายายมาเนาะยายเขาไปขอยานางในหมู่บ้าน
แซ่บตีแล้วเก่งตี
แล้วแกงแล้วแกงแซ่บเลยกับหาแกงแล้ว
อืม
อืม
หาเค็มแล้วก็แล้วก็ตี
เราก็บ่มาแกงเบิ่งเนาะอยากซีเบิ่งเด้เนาะฝีมือยายนี่ กับฝีมือแม่จอเนาะยังบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม เพิ่นไปเอามาหาคอยนางเหรอวะ
อืม
อันนี้ต้มน้ำมัน
เอาสิบ่รบกวนทางแม่จอนเพิ่นได้ซะเนาะ
หม้อน้ำมันก็ผด
แม่น
ยันว่าหม้อหน่อไม้แห้ง
ให้เพิ่นเบิ่ง TikTok ตามสบายบัดนี้เนาะ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีแม่
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาดิดน้ำไม้จรน้องแดงอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ โทรหาสาวแก้ว เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นบ่ม่วนเพิ่นว่า ก็สำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี